สิ่งที่สาวหล้ากังวลก็คือเรื่องนี้เนาะ แบบถ้าหากว่าปรับขึ้นทุกเดือนหั้นนะ เดี๋ยวมันสิไปหยุดอยู่ไสหั้นนะ ค่าไฟนะ ขนาดว่าเพิ่งสิขึ้นมาสองเดือนนี่ ค่าไฟสาวหล้านี่เพิ่มขึ้นมาจากหลักแสนน่ะ แพงสุดอยู่ในหลักแสนน่ะ ขึ้นมาเกือบสองแสนแล้วหั้นนะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวหล้ายามแลงๆเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้ว สาวหล้าก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างเฮือนสาวหล้าเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ หญ้าก็เขียวชอุ่มเนาะพี่น้อง ฝนตกบ่อยอยู่บ้านสาวหล้าช่วงนี้ ตอนนี้ก็กำลังแบบว่าฝนตกเซาเนาะ สาวหล้าก็เลยมาลงมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ อันนั้นก็เป็นต้นมะม่วงสาวหล้าเด้อ นี่สาวหล้าก็เริ่มปลูกแล้วเนาะพี่น้อง นี่หญ้าแม่พี่น้อง โอ้ย สะออน แบบหญ้าบ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง มันเกิดมาเองธรรมชาติ เป็นหญ้าแบบหญ้าเครือๆนะพี่น้อง เวลามันขึ้นนี่แบบเขียวชอุ่มเลยเนาะพี่น้อง เห็นแล้วมันยังสะออนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็มีเรื่องมีราวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ เกี่ยวกับค่าไฟอยู่ฝั่งลาวเนาะ ช่วงนี้ก็มีข่าวมีกระแสเด้ว่า ค่าไฟอยู่ฝั่งลาวนี่ค่ะ อ่า เริ่มปรับราคาเนาะพี่น้อง อ่า เห็นตามข่าวเนาะ สาวหล้าก็ในฐานะที่เป็นคนลาวเนาะ ในฐานะที่เป็นคนที่ใช้ไฟฟ้าโดยตรงหั้นนะพี่น้อง สาวหล้าก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟัง สิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังว่า อ่า ค่าไฟอยู่ลาวตอนนี้ค่ะเป็นจั่งใด อ่า ประชาชนคนใช้ไฟฟ้านะไหวบ่เนาะ เพราะว่าเห็นตามข่าวหลายคนเขาเจ้าก็ลงคลิปหั้นนะว่า โอ้ย ค่าไฟนี่แบบว่า กระโดดแบบว่าหลายหั้นนะ ขึ้นมาแบบว่าหลายแฮงหั้นนะพี่น้อง จากล้านหนึ่งเป็นสองล้านอีหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็สาวหล้าเห็นอ่าเขาเจ้าลงมาแบบว่าหลายแฮงหั้นนะ สาวหล้าก็เลยอยากมาอัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี ฮู้ว่าทางบ้านสาวหล้านี่ค่าไฟเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็มาอยู่บ้านก็เป็นเวลาเกือบสามปีแล้วเนาะ สองปีกว่าๆเนาะพี่น้อง สาวหล้ากลับมาอยู่ลาวนี่ก็การใช้ไฟของสาวหล้านี่ก็ค่อนข้างที่แบบบ่แพงเด้พี่น้อง ในความรู้สึกสาวหล้านะ สาวหล้าใช้ไฟก็ปีแรกที่สาวหล้ามาอยู่ลาวนี่ก็ปีอ่า ปีแรกที่สาวหล้ามาอยู่ลาวนี่สาวหล้าจ่ายค่าไฟนี่เดือนหนึ่งนี่บ่เกินหนึ่งร้อยเนาะพี่น้อง ประมาณหนึ่งร้อยไป อ่า มันก็สิมีขึ้นมีลงระหว่างเดือนหั้นแหละพี่น้อง คือเดือนใดที่มันร้อนๆมันก็สิขึ้นมาหั้นนะ ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณหนึ่งร้อยหาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง อ่า ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินกีบก็ประมาณ อ่า หกสิบหาหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้อง อ่า ช่วงปีแรกๆที่สาวหล้ามาอยู่นี่ค่ะน้อยนักสิฮอดแสนเนาะพี่น้อง ช่วงปีนั้นนะสาวหล้าแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าสาวหล้าก็บ่ได้มีหยังหลายหั้นนะ ก็มีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็นปกติหั้นนะพี่น้อง อ่า ก็บ่ได้ใช้อิหยังแบบหลายเกินไปหั้นนะ ค่าไฟก็ค่อนข้างสิอยู่โตเนาะพี่น้อง อยู่ในประมาณ อ่า ถ้าหากคิดเป็นเงินบาทก็ร้อยบาทหาร้อยยี่สิบบาทเนาะพี่น้อง อ่า ถ้าหากคิดเป็นเงินกีบก็ประมาณ อ่า หกสิบ หาเก้าสิบหรือแปดสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง แต่พอมาอยู่ฮอดช่วงปีที่สองเนาะ ช่วงปีที่สองเนี่ยสลากะ เริ่มติดแอร์เนาะพี่น้องเนาะ ในระยะนั้นกะค่าไฟกะเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องตามเครื่องใช้ไฟฟ้าของ บ้านเฮาหั่นแหละ พอสลาติดแอร์แล้วกะค่าไฟสลากะเริ่ม แพงขึ้นมาเนาะแต่ก็บ่ถึงขั้นว่ากระโดดเนาะพี่น้อง อ่าอยู่ในแบบเกณฑ์ที่แบบว่าปกติหั้นนะพี่น้องอ่าคืออย่างสลาติดแอร์ปุ๊บเนาะ จากสลาใช้ไฟอยู่ในเดือนหนึ่งเจ็ดแปดสิบ อ่า มันก็ขึ้นมาอยู่ในประมาณแสนหาแสนสามสิบเนาะพี่น้องหาแสนแสนเศร้าอย่างประมาณนี้หั้นนะพี่น้องบ่ถึงขนาดว่าโดดโตบ่ถึงขนาดแบบกระโดดหั้นนะพี่น้องก็อยู่ในเกณฑ์แบบ มาตรฐานหั้นนะแล้วก็บวกกับสลา save ค่าไฟเนาะอ๋อสลาบ่ได้เปิดแอร์ตลอดหั้นนะพี่น้อง อ่าคืออย่างเดือนที่มันร้อนๆเนี่ยมันก็สิแพงขึ้นแน่หั้นนะแต่ก็บ่เคยเกินแสนห้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในแสนยี่แสนเศร้าหาแสนสามสิบอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าสลานี่สิเปิดแอร์อยู่ในประมาณแบบว่า ช่วงหัวค่ำหาช่วงตีสองแล้วสลาก็สิปิดหั้นนะเพราะแบบมันเย็นแล้วสลาก็สิปิดหั้นนะพี่น้องคือช่วงเช้านี่สลาสิบ่เปิดเลยเนาะช่วงกลางเว็นนี่สลาสิบ่เปิดแอร์เลยเนาะพี่น้องเพราะสลาก็ save ค่าไฟไปในตัวหั้นนะพี่น้อง อ่าพอ อยู่มาเรื่อยๆเนาะก็ การใช้ไฟการจ่ายไฟเนี่ยก็อยู่ในประมาณอ่า แปดสิบเก้าสิบห้าแสนแสนเศร้าประมาณนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้หั้นนะเป็นสิ่งที่บ่ผิดสังเกตหยังเนาะหลังจากที่ติดแอร์มาก็อยู่ในประมาณนี้เพราะสละติดแอร์มาเนี่ยก็เป็นปีกว่าแล้วเด้ ใช้เข้ามาเกือบสองปีแล้วแหละติดแอร์มาเนี่ยนะอ่าก็อยู่ในประมาณนี้ก็บ่ได้ผิดสังเกตอิหยังมากมายเนาะสละก็ใช้คำว่าโอเคจ่ายได้นะ มันก็บ่ถึงขั้นว่าแพงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่ถึงขั้นว่าถูกเนาะพี่น้อง จนมาช่วงนี้พี่น้องข่าวก็ออกมาเนาะ ข่าวก็ออกมาว่า อ่าทางการไฟฟ้าลาวอ่ะสิปรับค่าไฟฟ้าขึ้นเนาะ อ่าสลาก็เลย มาสังเกต เดือนเมษากับเดือนนี้เนาะพี่น้อง อ่า คืออย่างเขาเจ้าออกข่าวว่าตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปอ่ะ เขาเจ้าสิปรับค่าไฟฟ้าขึ้นเนาะพี่น้อง อ่า <coughs> สลาก็เลยมาสังเกตเบิ่งอะนะ เดือนเมษาค่ะ มันดีดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ จากที่สลาเคยจ่ายนี่ เดือนละแสนหาแสนห้าสิบหาแสนสามสิบอหยังประมาณนี้ค่ะนะ มันก็ดีดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะค่าไฟนี่ดีดขึ้นมาแบบว่า อ่า เดี๋ยวสละหาบิลก่อนเด้อพี่น้อง บิลค่าไฟสละนี่พี่น้อง อันนี้คือบิลค่าไฟสละเดือนเมษาเนาะพี่น้อง อาจากปกติหั้นนะพี่น้องสละสิเปรียบเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อ่า จากปกติหา ค่าไฟหาสิอยู่ในหน่วยละ ปกติเลยเนาะหน่วยละ เดี๋ยวสละเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง หน่วยละหกร้อยสี่สิบเอ็ดเนาะ ค่าไฟแบบพื้นฐานนะมันสิมีหลายระดับเด้พี่น้องค่าไฟอยู่บ้านสาวหล้า มันขึ้นมาเป็นหกร้อยสี่สิบแปดเนาะพี่น้อง ขึ้นมาหกร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยค่าค่าไฟน่ะ ขึ้นมา หกร้อยสี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ปัจจุบันเลยนะตอนนี้คือเดือนเมษาเนาะพี่น้องสาวหล้าใช้ไฟไปนี่ อันดับที่หนึ่งสาวหล้าใช้ไฟไปนี่เสาหาหน่วย หน่วยละหกร้อยสี่สิบแปดบาท ตกตกพันหกร้อย หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเนาะพี่น้อง อันดับที่สองสาวหล้าใช้ไฟไปร้อยเศร้าหา หน่วย หน่วยละเจ็ดร้อยสิบเก้า คิดตกเป็นเงินนี่ค่ะแปดสิบเก้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบห้ากีบเนาะพี่น้อง แล้วก็ระดับที่สามนี่ค่ะ หน่วยละพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทสามสิบหกกีบพี่น้องขอโทษ คิดเป็นเงินกะสิบเอ็ดพันสามร้อยหกสิบกีบเนาะพี่น้อง อ่าสาวหล้าบ่มั่นใจว่าเขาเจ้าคิดแบบใดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่ามันสิออกมาเป็นแบบนี้เนาะมันสิมีหลายระดับเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีหลายระดับหั้นนะพี่น้อง มันสิมีแพงสุดอยู่ใน พันสี่ร้อยหกสิบสี่กีบต่อหน่วยเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นเดือนเมษาเนาะ เดือนเมษาสาวหล้านี่ดีดขึ้นมาอยู่ในหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ ต่อเดือนเนาะพี่น้อง จากแต่ก่อนนี่สิเสียอยู่ใน อ่าแสนแสนซาวหั้นนะมันก็ดีดขึ้นมา ดีดขึ้นมาประมาณห้าสิบบาทนะพี่น้อง อันนี้คือเดือนเมษาเนาะ เดือนที่เขาเจ้าเริ่มประกาศว่า ค่าไฟขึ้นเนาะพี่น้อง เดือนที่เดือนที่ ห้าคือพฤษภาเนาะพี่น้อง เดือนพฤษภานี่ ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ จากหน่วยละ หกร้อยสี่สิบแปดกีบขึ้นมาเป็นหกร้อย ห้าสิบหกกีบเนาะพี่น้อง เดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนที่แบบว่าสาวหล้าจ่ายค่าไฟนี่แพงสุดเนาะพี่น้อง จากอ่า แปดเก้าสิบ ขึ้นมาแสนแปดกว่าเนาะพี่น้องแสนแปดกว่าเนี่ยก็ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง เป็นอันที่แบบสาวหล้าแบบ ช็อกนะ <laughs> แบบว่าอึ้งโอ้ถึงขนาดว่าช็อกนะใช้คำว่าอึ้งเนาะพี่น้อง อ่าสาวหล้าเห็นบิลค่าไฟมาสาวหล้าอึ้งเลยนะเพราะว่าอัน บิลค่าไฟเฮือนผมสาวหล้าสิแนบมากันสี่เฮือนเนาะมีเฮือนน้องชายแล้วก็เฮือนน้องสาวแล้วก็เฮือนพี่สาวสาวหล้าแล้วก็เฮือนสาวหล้าเนาะสิแม็กแนบกันมาสี่บิลเลยหั้นนะแล้วก็สิมายื่นให้คนคนเดียวหั้นนะเพราะว่าจ่ายร่วมกันหั้นนะพี่น้อง จากที่สาวหล้าเห็นอยู่ในบิลน่ะ จากแต่ก่อนนี่ค่ะร่วมกันสี่เฮือนน่ะประมาณสองแสนกว่าเนาะพี่น้อง แต่เดือนนี้ค่ะ ขึ้นมาเจ็ดแสนกว่าพี่น้องสาวหล้าอึ้งเลยหู ໂອ້ ຄືມາແພງແທ້ວ່າຊັ້ນ. ພໍມາເບິ່ງນະ ສະເພາະເຮືອນສາວຫຼ້ານີ້ຫະ แสนแปดสิบสี่พันเนาะ ถ้าหากว่าตีเป็นเงินบาทก็สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง แล้วก็เฮือนของเอื้อยสาวหล้านี่ค่ะเพิ่นมาอยู่ช่วงเมษามาอยู่สามอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาอยู่บ้านสามอาทิตย์นี่ค่ะก็สิแพงกว่าคนอื่น เพราะว่าเพิ่นเสียไปสามแสนกว่าสามแสนกว่าเนี่ยตีเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อยเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่แปลกปานใดเพราะว่าเพิ่นเปิดแอร์อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็โอเคนะเพิ่นบ่ได้ซีเรียสเนาะเรื่องนี้เนาะ พอเพิ่นบอกว่าก็โอเคค่าไฟอยู่ฝั่งไทยแฮงแพงกว่านี้เพิ่นว่า เพื่อนน้องสาวสลานี่ สองแสนสิบเจ็ดพันกีบพี่น้องสามร้อยกว่าบาท ก็คือแบบห่างจากเพื่อนสลานี่ค่ะประมาณห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง ก็พากันอึ้งหั้นนะป้าค่าไฟคือมาแพงแท้นะพี่น้อง ถามว่า ในราคานี่หั้นนะพี่น้อง อ่า ในราคาที่ว่า หกร้อยห้าสิบหกบาทต่อหน่วยนี่ก็ถ้าหากว่าตีเป็นเงินบาทกัน หน่วยละบาทกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เจ็ดร้อยสิบแปดกีบต่อหน่วยนี่ก็หากว่าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณบาทกว่าๆคือกันเนาะแต่สลานี่ใช้ไฟนี่อยู่ในสามระดับเนาะ แพงสุดอยู่ในหน่วยละ อ่าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามกีบต่อหน่วยเนาะพี่น้องพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามกีบต่อหน่วยนี่ก็ประมาณ อ่า เกือบสองบาทเนาะพี่น้องเนาะเกือบสองบาท อันนี้ก็คือแบบว่า ตลาดใส่แพงสุดอยู่ในสำนี้เนาะพี่น้อง แต่เดือนต่อไปนี่สิบ่มั่นใจว่าสิใส่แพงสุดอยู่ในสำนี้บ่เพราะว่ามันมีหลายระดับพี่น้องนี่นะมันมีหลายระดับสองสี่หกแปด มีแปดระดับเนาะพี่น้อง ระดับที่แพงที่สุดก็คือหน่วยละพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดกีบต่อหน่วย พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดกีบต่อหน่วยนี่ก็สองร้อยกว่าบาทเอ้ยสองบาทกว่าๆเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าคิด อ่า เป็นเงินบาทนี่ก็ค่อนข้างสิบ่แพงปานใดเนาะถามว่า จ่ายไหวบ่ก็ใช้คำว่า พอไหวเนาะพี่น้อง ในราคานี้สามร้อยกว่าบาทเนาะถ้าหากว่าเปรียบใส่ทางฝั่งไทยนี่ฝั่งไทยนี่สิแพงกว่าหลายเนาะสละถามเอื้อยสละที่เช่าห้องอยู่อะนะถามว่า ค่าไฟอยู่ฝั่งไทยพวกเจ้าเช่าห้องอยู่นี่ค่ะเสียเดือนหนึ่งเท่าใดเพิ่นบอกว่าเดือนหนึ่งค่ะใช้ผู้เดียวนี่เด้เฉพาะห้องเช่าเดือนหนึ่งเจ็ดแปดร้อยเด้เพิ่นว่า เออต่ำสุดก็อยู่ได้ห้าร้อยเพิ่นว่าค่าไฟหั้นนะบาทละอันหน่วยละ อ่าถ้าหากว่าเป็นของรัฐนะหน่วยหนึ่งสี่บาทเพิ่นว่าประมาณนี้เนาะหน่วยละสี่บาทสามบาทสี่บาทถ้าหากว่าเป็นของเอกชนเนี่ยก็หกบาทเจ็ดบาทเพิ่นว่าหั้นนะ อ่าพอสลามาคิดใส่เปรียบเทียบใส่อยู่ฝั่งลาวก็ อยู่ลาวเนี่ยก็ค่อนข้างที่ยังถูกอยู่เนาะพี่น้องก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเออพอไหวหั้นนะพี่น้อง แต่สำหรับคนที่แบบว่า มีรายได้ก็ยังพอไหวเนาะพี่น้อง แต่สำหรับคนที่แบบหาเช้ากินค่ำอะหามื้อกินมื้อหั้นนะพี่น้องหาเงินอยู่ลาวหั้นนะ เขาเจ้าสิไหวบ่หั้นนะพี่น้อง แต่สำหรับสาวหล้าเนี่ยก็ยังใช้คำว่า พอไหวเนาะบ่ถึงขนาดว่าโอ้สบายยังใช้คำว่าพอไหวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าและสิ่งที่สาวหล้ากังวลหั้นนะพี่น้อง มันบ่มันบ่ได้แม่นเฉพาะส่ำนี้เด้พี่น้อง อ่าตามที่อยู่ในข่าวหั้นนะสาวหล้าฟังอยู่ในข่าวน่ะ เขาเจ้าบอกว่า นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เดือนเมษาปี สองพันยี่สิบห้า จนฮอดปี สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ ค่าไฟนะสิปรับขึ้นทุกเดือนเนาะพี่น้อง สิ่งที่สาวหล้ากังวลก็คือเรื่องนี้เนาะแบบถ้าหากว่าปรับขึ้นทุกเดือนหั้นนะเดี๋ยวมันสิไปหยุดอยู่ไสหั้นนะค่าไฟนะขนาดว่าเพิ่งสิขึ้นมาสองเดือนนี่ค่าไฟสาวหล้านี่ เพิ่มขึ้นมาจาก หลักแสนน่ะ แพงสุดอยู่ในหลักแสนน่ะขึ้นมาเกือบสองแสนแล้วหั้นนะพี่น้องถ้าหากว่าปรับขึ้นทุกเดือนทุกเดือนนี่ค่ะมันสิไปหยุดอยู่ไสหั้นนะแล้วสาวหล้าสิไหวบ่ต่อไปหั้นนะพี่น้องแล้วมาคิดใส่คนที่แบบ หาเช้ากินค่ำอยู่ฝั่งลาวหั้นนะ เขาเจ้าสิไหวบ่หั้นนะในการแบบว่ามาจ่ายค่าไฟหั้นนะค่ากินค่าอยู่ก็แพงพอแฮงแล้วหั้นนะยังมาจ่ายค่าไฟที่แพงหั้นนะพี่น้อง แต่สิไหวบ่หั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็สาวหล้าก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ค่าไฟอยู่ฝั่งลาวนี่ฮะ เพิ่มขึ้นนี่หลายบ่หั้นนะแต่ถามว่าหลายบ่ก็บ่ถึงขนาดว่าเพิ่มขึ้นทีละหลายๆหั้นนะเพิ่มขึ้นนี่ฮะบ่ฮอดบาทซ้ำเนาะพี่น้อง อ่า แต่ก็มันสิเพิ่มขึ้นทุกเดือนจนฮอดปี สองพันยี่สิบเก้าหั้นนะ แต่สาวหล้าก็บ่มั่นใจว่าไปฮอดจุดนั้นนี่ค่ะ ค่าไฟมันสิตกเดือนหนึ่งนี่จักแสนเนาะ ถ้าหากว่าอยู่ในสามร้อยกว่าบาทนี่ค่ะก็ยังโอเคยังพอไหวเนาะพี่น้องถ้าหากว่าเพิ่มไปกว่านี้สาวหล้าคิดว่า สาวหล้าก็สิบ่ไหวแล้วคนทั่วไปเขาเจ้าสิอยู่จั่งใดหั้นนะคืออย่างสาวหล้านี่ยอมรับว่าสาวหล้ามีรายได้มาจากอ่า การเฮ็ดงาน การนั่น คืออย่าง ทางเอื้อยทางน้องเพิ่นก็แบบส่งเงินมา support หั้นนะคืออย่างสาวหล้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เอื้อยให้น้องเพิ่นก็ส่งเงินมาบาทมาให้เนาะอ่ายังได้เงินบาทเป็นหลักหั้นนะคนที่หาเงินกีบแล้วมาจ่ายเงินกีบหั้นนะพี่น้องเขาเจ้าสิไหวบ่หั้นนะพี่น้อง นี่แหละสาวหล้าก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ แต่จั่งใดก็เฮาก็ต้องจ่ายเนาะพี่น้องถ้าหากว่าเฮาบ่จ่ายเฮาก็บ่มีไฟใช้หั้นนะ แต่ว่าสิสู้ต่อไปเนาะซึ่งจั่งใดเฮาก็ต้องสู้กับเบิ่งไปนำกันหั้นนะว่า มันสิขึ้นฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่สบายดี สวัสดีค่ะ